โฟกัสไปเอาถ่านมา
สวัสดีค่ะทุกคน
มาใส่หน่อย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขนมวุ้น Channel นะคะ วันนี้ออกมากินข้าวกันนอกบ้านนะคะข้าวเที่ยงเนาะข้าวเที่ยงวันนี้ก็ออกมาปิ้งหมูปิ้งไก่อยู่บ้านโอ้
ทำไมมัน มีถ้วยมีจานด้วยเหรอ
อยู่นอกบ้านพี่น้องอยู่หน้า
พ่อวุฒิเอามาเหรอโฟกัส
ตอนนี้เราก็จะไปปิ้งหมูกับปิ้งไก่นะคะ ทุกคนกินข้าวนอกบ้านกันวันนี้กินข้าวเที่ยงนอกบ้านเนาะ บ๊ายบาย
มากดเอง
แจ็คโต้หรือหัว
นี่แปดโต้
เปิดเลยค่ะ
หมู่ก็แถวไปซ่องอยู่เรื่อย เออไปขวบไป ใหม่ ยืนอยู่นี่ของเก่า
มันพลิกได้ปะเนี่ย
นี่มันมามันตัวหน่อยเนาะมาเห็นพวกนี้มันหลาย
แม่ แม่เล็กปิ่งเจ้า
ขนาดลูกว่าลูกมันตัวนี้ยังใหญ่กว่า
แม่เล็กปิ่งเจ้าเขาประกาศพลิกแม่
พอละมั้งน่ะ
น้ำอะไร
ว่างนะว่างว่า อันกำนันเขาบ่บอกว่าผู้ใดยังผู้ใดแล้ว
เขาจะไปซอยมันเผาแล้วแม่นบ่
แบบว่าเขาสิ ถ้าแม่นแล้วเขาสิยิงกันหรืออิหยังซี้นี่นะ
โอ้
เชียร์กันน่ะนะ
ก็ได้ยินแต่ปลัดนั่นได้ยินแต่อันเขาลงอันจิมว่า ให้เสร็จอยากให้แล้วก่อนวันที่ยี่สิบห้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็บ่รู้ล่ะว่ามันสิอิหยังเพิ่นก็เอาไฟออกก่อน
เอาเขาอยู่เบิดนั่นล่ะ อย่าให้แต่มันโหนหู
ไผล่ะเปิดเพลงบ่หั้นเพลงของไผ นั่นล่ะญี่ปุ่น
โฟกัสเอากล้องไปตั้งตรงนู้นให้ตาหน่อย
ไอ้พวกเก่าๆพากันหนีก็มีว่าซั่น
เร็ว
เมียบ่อยากกลับดอก แต่ว่าเพิ่นน่ะอยากได้มันไปเนาะสิมาจะได้อิหยังส่ำ
แค่เหยียบเนาะ
มันจักคนเนาะ ไหน เตานั่นเหรอเอาไปใกล้ๆเหรอ มันสิยับให้ เอ้ย เห็นเบิดไปเลย จักแล้วหาเข้าไปก็สิจ่ายค่ากงค่าเก็บ ใช่ก็บ่คือเก่า ของข้อยเท่าใดล่ะ เออไว้ในอันอัลบัม ใส่ไว้ในโน้ตนั่นก็ได้ มีมาก็บ่มาเอาก็บ่มีเงินให้ดอกสิโอนเอาดอก บ่มีเงินสดให้ซื้องัวแล้ว เอาไปตลาดไปเลาะตลาดมื้อนั้นไปใช้เงินเบิดบ่ สิโอนเอาแล้วมีแต่เงินในบัญชีติเงินในกระเป๋ามันพอติ
ไม่รู้นะ
เอาไว้ก็บ่ได้เว้ยย้านมันอันนี้ เอาไปฝาก
นี่
เอ้า
อันนี้เป็น
เป็นหยัง
เอาก็ทราบว่ามีหมองกดเงิน
อุ๊ยเขาใช้คุมื้อเขาใช้สแกนตั่วเขามีอันนั้นเดะเขาใช้แอปตั่ว
อันนี้แอปใช้งานบ่ได้
เป็นหยัง
มันว่าอั่น ของเบอร์บ่แม่นบ่แม่นตัวผู้ใช้บ่
แม่นถ้าไปเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ไดไปเฮ็ดของ ธกสบ่
เอาตอน
แต่กี้ก็ไปเฮ็ดธกสนี่แหละ
จริงอะบ่อยากมันก็บอกว่าว่า ลูกมันเล่นโทรศัพท์ เพิ่นนี่แต่พู้นนั่น
บ่
เงินหมื่นหนึ่งเอาเบิด
อย่าให้มันรู้ติล่ะ
ก็บ่รู้มันจิ้มไปแล้วเลยแหมมันถูกเสยน่ะรหัส
ไม่เชื่อดูดิ
อ๋อ อาจจะดำกันนะ ก็พอดีกิน มีละ เทศเอา อันนั้นก็ปัดปัดดึงดึงออก
ไม่กระเทียมไง
อืมแต่มันอร่อยไง มันหอมไง
อืม
ปัดปัดออก
กระเทียมต้องทอดด้วยนะ
อืม
โอ้ยเชีย
โอ้
โอ้ยเชีย
ตอนนี้เราก็ย่างไก่เสร็จแล้วนะคะทุกคน <laughs> อาจจะมีความดำหน่อย เพราะว่ามันเป็นกระเทียมเนาะหมักกับกระเทียมมันก็เลยสีแบบ มีความไหม้อยู่ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออก เอาไอ้นี่ติดๆออก เฮ้ยน่าอร่อยมาก
อืม
ไปค่ะ
งาม
กินข้าวกัน
งามจนบ่อยากตัดพุ่นละ
ตอนพ่อนแฮะ
โอ้ยงามจนบ่อยากตัด <laughs> เอาไว้เบิ่ง
งามอีหลี
เออกันนั่นล่ะงามจนบ่อยากตัดเอาไว้เบิ่งกันยังวะ
เอาเร็ว
ตอนนี้เราก็จะมากินข้าว
โอ้สารแล้ววุ้นอ่ะ อีกแค่เพียงเลยจ้ะ
ข้าวเหนียว ไก่ย่าง น้ำจิ้มไก่ย่างน้ำจิ้มไก่ มาดูจ้ากินข้าว
มันแห้งอยู่ แค่มันแปดเอง
มันจะกินข้าว
สบายประทับ ไปไปเจาะคืออย่าง
อย่าใส่เยอะด้วย
เลยอยากก็อยู่
พอแล้ว
พอไหม โอ้ทำไมไม่ง่วงนอนขนาดนี้
ขัดเลย
อืม
นับนับ
อืม ช่วงลดน้ำหนักจริงๆแล้ว
อื้อหือ
พี่น้อง
เป็นไรไหม
เดี๋ยวดู ทดสอบ
นี่ฮะละ กิน อืม ดังแล้วบ่ นอนนอนวันละ นอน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 
นอนเนี่ย
หนำลง
มั่งเลยไป ไปก็ลืมถือตะเกียบเนี่ยถอดถอดต้องคุณนี่บอกได้อยู่นี่ หึ ไปถอดไหมไปถอดตรงนี้อยู่นี่
มักแต่ไก่มาพอเลย เสร็จก็นอนครับ
โอ้ยก็นอนแต่มันง่วงเว้ย
<laughs> นอน เมื่อกี้ขนมวุ้นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ไปแอบงีบกันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> วันนี้กินไก่กินหมูก็อร่อยมาก ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ใครมา
คืออะไรอ่ะมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้เขาก็มีคนมาเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคนอยู่นาฝั่งนู้นก็เลยจะมีรถเข้าออกเยอะหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย